Similar in a performance where she's like, oh, okay, <laughs> and then they carry on.
อัปเดต IG Story ล่าสุดในลุค boy ๆเท่ๆ กับเสื้อและรองเท้าจากแบรนด์ Celine ในวันว่างๆของลิซ่าค่ะ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้ลิซ่าออกไปพักผ่อนณสถานที่ไหนกันแน่ และล่าสุดคุณคิวตูตินนักออกแบบท่าเต้นขาประจำของสาวๆแบล็คพิงค์ก็ได้เล่า part ท่าเต้นที่เป็นที่น่าจดจำท่าหนึ่งของเพลง Money ที่ลิซ่าบอกให้ทุกคนหยุดและเงียบฟัง คุณคิวตูตินเล่าว่าที่มาของท่านี้คืออยากจะให้เพลง Money คล้ายกับเพลง Dinero ของเจนนิเฟอร์โลเปสศิลปินนักร้องระดับโลกที่มีท่อนร้องให้แดนเซอร์ทุกคนต้องนั่งลงค่ะ ซึ่งท่าเต้นนี้เข้ากันได้ดีในเพลง Money ตอนที่ลิซ่าร้องว่าทุกคนเงียบ คุณคิวบอกว่ามันดูเซอร์ไพรส์เล็กน้อย และมันก็ดูโอเคมากๆ และลิซ่าปรากฏบนรายการทีวี YTN ของเกาหลีใต้ ซึ่งได้นำเสนอเพลง Money ของลิซ่าที่ติดอันดับที่ 35 ในชาร์ต Pop Airplay ของ Billboard ประเทศสหรัฐอเมริกา วิดีโอการแสดงพิเศษ Money มียอดคนดูทะลุ 400 ล้านครั้ง แถมโฟบยังยกย่องลิซ่าเป็นศิลปินเคป๊อปหญิงที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดตลอดกาลบนชาร์ตเพลงป๊อปของ Billboard ยังไม่หมดค่ะ ลิซ่ากับเพลง Money ก็ปรากฏในหนังสือพิมพ์ โดยติดอันดับของกาน่าแพลตฟอร์มใหญ่สตรีมมิ่งเพลงของประเทศอินเดีย ซึ่งในสัปดาห์นี้เพลง Money ของลิซ่าก็จัดอยู่ในอันดับที่ 1 ของหมวดเพลงต่างประเทศ ข้อมูลณวันที่ 15 มกราคม ปี 2022 ค่ะ
제니 언니.
오, 이유를 말해야지.
섹시하잖아요.
저는 네, 제니 언니. 언니는 진짜 화장 메이크업이랑 메이크업 안 할 때랑 지금 똑같아요. 이뻐요. 네. 너무 진짜 사랑스러워요.
네, 아, 감사합니다. 네, 제니 씨는요?
멤버 제일 예뻐, 민다 씨.
제니.
저는 제니가
진짜 이뻐.
제니 언니는 5점으로 드리겠습니다. 왜냐면 완벽해. 오늘은 진짜 완벽해. 유로 하는 거
저기요. 지수 언니의 코멘트랑 너무 차별된 거 아닌가요?
오케이, nice, nice,
방금은 인이어에 들리는 소리가 핸드마이크 쓸 때랑 똑같아? 네. 괜찮아?
너무
Wow, sexy! Oh yes, sexy!
Thank you.